สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องของ GamexCaster อีกแล้วนะคะ อยู่กับคุณแม่เช่นเคย แล้ววันนี้คุณแม่จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า Escape YouTuber Obby นะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมคอมเมนต์น่ารักน่ารักด้วยนะ โอเคความสนุกจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเย้ตอนนี้คุณแม่อยู่ที่ YouTube Labo Lab Tory แล้วเขาเขียนผิดนะเนี่ย อ๋อ Laboratory นะคะ โอเค ก็อยู่ lab นั่นแหละ โอเค แปลว่าเราอยู่ในห้องวิจัยของ YouTube นะคะ โอเค เราจะต้องเดินทางเข้าไปในมิติอย่างนั้นนะหรอ เออ มิติน่ากลัวจังเลยตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย เอ๊ะเหมือนเราอยู่ในฟาร์มแห่งหนึ่งนะคะ แล้วก็พบกับนายคนนี้ด้วยคนนี้เขาบอกว่าอะไร I'm going to eat you <laughs> เขาบอกว่าฉันจะกินแกตอนนี้แหละ <laughs> อุ้ยแม่ไม่อยู่แล้วนะคะ เขาจะกินแม่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในฟาร์มที่มีฟลามิงโก้ด้วยนะคะ ฟลามิงโก้ก็คือนกสีชมพูที่เดินบนน้ำขายาวมากเลยนะ เอ๊ะเห็นรูป YouTube ด้วยมันเป็น checkpoint นะคะ ก็คือถ้าเราสู่ขิตเนี่ย เราก็จะเกิดตรง checkpoint ตรงนี้นะคะ จุดเกิดนั่นเองอุ้ยนายคนนั้นมีฟลามิงโก้อยู่ข้างหลังด้วยนะคะ ตัวเบอเริ่มเลยนะ ไม่รู้ว่านายเขาชื่อว่าอะไรนะคะ อุ้ย มีคนสู่ขิต โอเค ห้ามเดินบนโคลนนะคะ ภาษาอังกฤษ MUD mud แปลว่าโคลนนะคะ ดูสิ อันนั้นเป็นน่าจะเป็นกลุ่มข้าวโพดนะคะ แม่ว่านะเดานะ โอเค อันนี้ก็คือฟางนะคะ มีฟางให้เรากระโดดข้ามเยอะแยะไปหมดเลย เอ๊ะอันนี้อะไรเนี่ย โอ้อันนี้มันพลั่วนะคะ แล้วก็เสียมด้วย อันนี้ก็น่าจะเป็นแพดสีชมพูนะคะ PATH อ้าว แพดนะคะ ก็คือเหมือนกับอารมณ์เหมือนประมาณว่า พื้นกระดานสีนะคะ โอเค เข้าไปในมิติดีกว่านะคะเด็กๆโอ้เราอยู่ในห้องของดวงดาวอ่ะเนี่ย โตฟู่คำนี้ภาษาอังกฤษแปลว่า เต้าหู้นะคะ T O W TOFU นะคะ โตฟู่แปลว่า เต้าหู้นะคะ โอเคนะ คนนี้บอกว่าอะไรเนี่ย Escape impossible นายเขาบอกว่า escape หมายถึงว่าจะหลบหนีกันนะเหรอ impossible แปลว่าเป็นไปไม่ได้นะคะ เป็นไปไม่ได้เหรอ เดี๋ยวแม่จะทำให้มันเป็นไปได้ดีกว่านะคะอ๋อ มีบล็อกน่ารักน่ารักด้วย โอ้ มีสายรุ้งเต็มไปหมดเลย โอ้ ต้องโดดข้ามให้ได้นะคะ ห้ามโดนสีแดงเด็ดขาดเนาะ ไม่งั้นจะสู่ขิตเหมือนแม่นะคะ อ๋อ มีดาวเยอะแยะเลยนะ เอ๊ะ อันนี้อะไรอะ ต้องหาอันที่ถูกต้องอย่างนั้นน่ะเหรอ สีอะไรดี ได้อยู่นะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นกลมๆเรนโบว์นะ แม่เดินไปเลยดีกว่านะคะ เซียนแล้วเนาะ <laughs> โอเค อันนี้ก็คือแพทที่เราต้องกระโดดข้ามนะคะ โอเค อึ๊บ ได้อยู่นะคะ ได้อยู่ ได้อยู่ อุ้ย จะหลุดแล้ว <laughs> จะหลุดแล้วนะคะ อ๋อ เราต้องเข้าไปในมิติอีกแล้วเหรอ Oh no ไม่นะ This is that blood แปลว่านั่นมันเลือดนี่นะ โอ้ย มีเรือด้วยนะคะ เรานั่งได้เปล่า ไม่ได้เหรอ ต้องเสียเงินเหรอ แล้วเราทำไงอะ เอ๊ะ เราต้องทำยังไงอะ ว้าย อุ้ย อันนี้น่าจะเป็นทะเลสาบเลือดหรือเปล่านะคะ เออ อันนั้นมันอะไรอะ content stream แปลว่าคอนเทนต์ที่กำลังถูกสตรีมอยู่นะคะ และจะเป็นการอัปโหลดคลิปลงไปใน YouTube นั่นเองนะคะ โอเค นั่นไงทางขึ้นอยู่ตรงนั้นนะคะ ขึ้นทางไหนดี ทางนี้แล้วกัน ลึบ เข้าไปในมิติกันดีกว่า You will never escape me <laughs> เดนิส เธอจะไม่ให้ฉันผ่านอย่างนั้นน่ะเหรอ You will แปลว่าคุณจะไม่มีวัน never แปลว่าไม่มีวันนะคะ หรือไม่เคย ไม่เลยนะ never นะคะ คุณจะไม่มีวันออกไปจากที่นี่ได้นะคะ เดนิสบอกแม่แบบนี้นะคะ ตัวละครนี้เป็นชื่อว่าเดนิสนะคะเด็กๆ แต่หน้า อุ้ย ตกสวรรค์เลย อุ้ย มีปูเต็มไปหมดเลยนะคะ ภาษาอังกฤษ C R A B crab แปลว่าปูนะคะ นี่เดนิสรักแมวนะคะ เดนิส I love cat นะคะ โอเค โอเค เราผ่านจุดเซฟมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าเนาะ อ้าว จะไปไงต่อเนี่ย กระโดดไปข้างหน้าเหรอ นี่ไง เดนิสเดลี่นะคะ เดนิสสดใหม่นะคะ โอเค กระโดดไปที่มือเดนิสเลย โอเค อันนี้แมวของเดนิสที่เดนิสรักเหรอเนี่ย แม่จะโดดข้ามน้องแมวแล้วก็ภาษา อะไรนะ ก้อนเมฆด้วย ขอสอนภาษาอังกฤษก่อนนะคะ Cloud C L A U D ใช่ไหม Cloud แปลว่าก้อนเมฆ แต่ถ้าสู่ขิตแปลว่า D I E แปลว่า die นะคะ แปลว่าสู่ขิตเนาะ ถ้าโดนกระทำก็เติม D เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะคะ D I E D นะคะ die แปลว่าแม่ถูกฆ่าตายนะคะ โอเค หรือแม่กำลังโดนฆ่าตายนะคะ โอเค ไปต่อดีกว่านะคะ โอ้ มีสีขาวๆด้วยนะคะ ห้ามโดนเด็ดขาดเนาะ ไม่งั้นจะล้มเลยนะคะ อ๋อน้องแมวจะพาแม่ไปไหนเนี่ย อู้ นี่มันห้องของใครเนี่ย คนนี้บอกว่าอะไร You can beat me คุณไม่สามารถแตะต้องฉันได้หรอก หรือว่ากระทำกับฉันได้หรอกนะคะ beat คำนี้มันก็แปลได้หลายอย่างเนาะ แม่ก็บอกไม่ถูกนะคะ โอเค รีบขึ้นไปดีกว่า อุ้ย เดี๋ยวนะ คนนี้เป็นแกะด้วยเหรอ เป็นแกะลุงแกะเหรอ แต่งตัวแปลกๆนะ คุณลุงหนึ่งอ่ะ ด่านน่ารักดีนะคะ แม่ชอบมากเลย ใครที่อยากเล่นแบบแม่ก็มาตามเล่นตามแม่ได้เลยนะคะ พิมพ์ชื่อภาษาอังกฤษนะคะ ตามด้วยชื่อคลิปของแม่เลยนะคะ แม่โดดไม่ถึงนะคะเด็กๆ <laughs> โอเคนะคะ ไปต่อนะคะ แม่ไม่ค่อยซูมออกมาไกลๆนะคะ เพราะว่ามันมองไม่ค่อยเห็นเนาะ มันเป็นสีเดียวกันหมดเลยนะ เล่นยากนิดนึงนะคะ โอ้ ตอนนี้เราขึ้นมาสูงแล้วนะคะเด็กๆ โอเค เอ๊ะ นี่มันแว่นตาของใครเนี่ย ของคุณลุงอย่างนั้นน่ะหรอ มีทรงผมมีหนวดด้วย เข้ามิตินี้แล้วเหรอเนี่ย You look tasty <laughs> ผู้หญิงคนนี้บอกแม่ว่า <coughs> ผู้หญิงคนนี้บอกแม่ว่า เธอดูน่ากินจังเลยนะคะ เขาบอกว่าแม่ดูน่ากินมากเลยนะคะ เขาอาจจะหิวเหมือนแม่นะคะเด็กๆ อ๋อ มีโบโพนี่ด้วยนะคะ โบน่ารักคล้ายๆคิตตี้เลยแต่เป็นโพนี่นะคะเด็กๆ โอเค เราต้องไปไหนต่อเนี่ย เราขึ้นไปข้างบนเลย โอ้ ข้างบนมีม้าโพนี่ด้วย I am Santa เหรอ อ๋อ แม่ว่าพวกนี้เขาน่าจะเป็นยูทูบเบอร์นะคะ ที่เล่น Roblox โด่งดังนะคะ แม่ก็หวังว่าสักวันหนึ่งช่องยูทูบเบอร์ของคุณแม่ GamexCaster จะดังเหมือนเขานะว้า มันมีแสงเลเซอร์สีชมพูด้วยดิ มาแล้ว โอเค โอ้เกือบไม่รอดนะคะเมื่อกี้ เกือบไม่รอดแล้วเด้อ เอาไงเนี่ย ลื่น โอ้ยตายแล้วยากจังเลยนะคะ โอ้ยตายแล้วยากมากเลย ไม่ต้องทำให้ได้นะคะโอ้ยจะหล่นนี้นะจะหล่นนี้นะ เอ๊ะ โอ้ยแอบยากอยู่นะขนาดเนี้ยเดี๋ยวดูซิมันมีอะไรขายให้แม่บ้างเนี่ย มีสัตว์เลี้ยงด้วยเหรอ ไม่มีเหรอ มอดไม่มี You have no mod into on อ๋อเราต้องมาร้านค้าก่อนนะคะเด็กๆ มีสัตว์เลี้ยงให้แม่ซื้อด้วยเหรอฟลามิงโก้เท่าไหร่อ่ะโอ้249 Robux แล้วเหรอ เราไม่มีเงินซื้อขนาดนั้นนะคะ รีบไปดีกว่าเนาะ โอ้ยมันยากอะเด็กๆแม่จะสู่ขีดตลอดเลยนะคะ โดดข้ามไปเลยดีกว่าไหม เออดูง่ายกว่าเยอะเลยนะคะ โอ้ยอีกนิดเดียวนะคะ Save เรียบร้อยแล้วโอ้ตอนนี้เราต้องปีนโพนี่ขึ้นไปข้างบนนะ ถึงประตูมิติเรียบร้อยแล้วนะคะ เอ๊ะเดี๋ยวนะอะไรเนี่ย อู้ อันนี้แดน TDM แม่ไม่รู้จักนะคะ Can you beat my level? โอเค เธอสามารถเล่นด่านของฉันได้เหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค เราต้องโดดขึ้นไปข้างบนนะคะ เป็นด่านเหมือนคล้ายๆเหมือน ถ้ำนะคะ อ้าว โดดผิด ถ้ำภาษาอังกฤษ C A V E Cave แปลว่าถ้ำนะคะ แต่ถ้าเหมืองภาษาอังกฤษ M I N E นะคะ mine แปลว่าถ้ำนะคะเด็กๆอ๋อไม่ใช่ mine แปลว่าเหมืองนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเหมืองเนาะ อันนี้คือน่าจะเป็นคนชื่อแดนนะคะ โอเค ไปต่อเลย โอ้เดี๋ยวนะ ทางมัน มีหลุมมีไม้หักไม้ขาดอยู่ตอนอยู่นะคะ ต้องกระโดดระมัดระวังนิดนึง นั่นไง มิติทางนู้นรอแม่อยู่ น่าจะเป็นกลุ่มยูทูบเบอร์ที่ทำด่านพวกนี้ต่อๆกันนะคะ แม่ว่าแบบนั้น คนนี้เป็นด่านของคนนี้ที่ชื่อว่าเพสตันเพลซีนะคะ มุ <laughs> คนนี้เขาหัวเราะใส่แม่นะ อ๋อเขานะคนนี้จะเล่นชอบเล่นอันนี้นะคะ ชอบเล่น Minecraft หรือเปล่า เพราะว่ามีตัวละคร Minecraft เยอะเลย แต่ว่าข้างล่างก็เป็นลาวาเหมือนกันนะคะ แม่เพิ่งสังเกตนะเนี่ยว่ามีชื่อยูทูบเบอร์อยู่ในนี้ด้วย เดี๋ยวสักวันแม่จะทำด่านให้เด็กๆมาเล่นนะคะ แต่ตอนนี้แม่ขอหัดเล่นคอมพิวเตอร์ก่อนนะคะเด็กๆ แม่ยังทำด่านไม่เป็นเนาะ ต้องเข้าไปที่อะไรนะ ยูอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรนะเดี๋ยว อะไรนะ Roblox Creator นะคะ ไม่ต้องไปเข้าไปตรงอันนั้นก่อนนะคะ Roblox Studio นั่นเองนะคะ อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คือด่านของ Call C O R L Call นะคะ Welcome to Nightmare Kitchen <laughs> คนนี้เขาบอกว่ายินดีต้อนรับสู่ห้องครัวแห่งฝันร้ายนะคะ Nightmare นะคะ คำนี้แปลว่าฝันร้ายนะคะ N I G H T Night คำนี้ถ้าแปล แค่นี้ก็แปลว่ากลางคืนนะคะ M A R E Mare อันนี้แม่ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันรวมกันนะคะ มันอ่าน Nightmare เนี่ยมันแปลว่าฝันร้ายนะคะ หรือฝันตอนกลางคืนที่เป็นฝันร้ายนะคะ โอเค เรามาเจอแอปเปิลอีกแล้วนะคะโอ้มีน้องหนอนอยู่ตรงนี้ด้วย น้องหนอน ภาษาอังกฤษ W O R M worm แปลว่าหนอนนะคะ แอปเปิลก็ A W P L E นะคะ โอเค เดี๋ยวเราเดินต่อดีกว่าว่าเดี๋ยวนะ ห้องครัวมีไฟ ใครเปิดแก๊สไว้เนี่ย ไม่ดีเลยนะคะ เดี๋ยวนะตอนนั้นมีพายแอปเปิลอยู่ด้วยนะ แสดงว่าคนนี้น่าจะชอบกินพายแอปเปิลมากๆเลยเนาะ มีรูปพายแอปเปิลอยู่ในด่านด้วยนะคะ โอเค ไปต่อเลย เอ๊ะแต่แม่สังเกตดูแล้วนะคะ มีแอปเปิลเยอะมาแยะเลย แสดงว่าคนนี้ชอบกินแอปเปิลมากๆเลยนะคะแม่ว่าเอา น่าจะชอบกินแอปเปิลมากๆเลยนะคะ โอ้ ทางยากอยู่นะเนี่ย อึ๊บ เป็นฝันร้ายของคนที่โดด obby ไม่เก่งนะคะ โอเค ค่อยๆไปนะคะ เดี๋ยวเราจะสู่ขีดอีก เอาไปไหนต่อเนี่ย โอ้เราต้องปีนเชือกขึ้นไปเหรอ เชือกภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรนะ ใครรู้พิมพ์บอกแม่หน่อยนะคะ เชือกภาษาอังกฤษเขียนว่ายังไงเนาะ พิมพ์บอกแม่หน่อยนะคะ โอเค ตอนนี้แม่มาอยู่ด่านของเอลวินบล็อกแล้วนะคะ เอลวินบล็อก คนนี้บอกว่า good luck you will need it โอเค เขาบอกว่าขอให้โชคดีนะคะ good luck กันนะคะ L U C K แปลว่าโชคดีนะคะ good luck หมายถึงว่า ขอให้โชคดีมากๆเลยนะคะ You will need it หมายถึงว่าคุณกำลังต้องการมันนะคะ ต้องการมันคืออะไรเอ่ย แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ แต่ตอนนี้เหมือนเราอยู่ในห้องเรียนนะคะ เหมือนกับอยู่ทางเดินในห้องเรียนโรงเรียนหนึ่งนะคะ โอ้ อ๋อ ไม่เข้าใจละ คำว่า คุณอาจจะต้องการมันก็หมายถึงว่า อันนี้คือกบเหลาดินสอนะคะ อันนี้ก็คือที่ลบ ยางลบนะคะ น่าจะเป็นยางลบปากกานะ อันนี้ก็มี เครื่องหมายมากกว่า เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ เครื่องหมายตกใจ เครื่องหมายเท่ากับ เครื่องหมายเปิด เครื่องหมายปิดนะคะ โอเค ไปไหนต่อเนี่ย อ๋อ ต้องเดิน เดี๋ยว อ๋อ เหมือนเดิมเหรอ แพดสีฟ้านะคะ แอบยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอเค อันนี้คืออะไรอะกระดาษในห้องเรียนเหรอ โอ้ มี เครื่องหมายเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วข้างหน้าก็มีควันด้วย น่าจะเป็นควันมรณะ ตอนนี้มาอยู่ในห้องของ <coughs> นิกสเตอร์วือนะคะ Keep going แปลว่า เธอต้องรีบไปนะ หรือไปต่อ หรือเธอสู้ๆนะ Keep going แปลว่าสู้ๆนะนะคะ น่าจะไม่สู้แล้วล่ะ น่าจะคิดก่อนนะคะ <laughs> Keep going ถ้าไปอีกทีนึงก็น่าจะเป็นสู้ๆนะแหละเนาะ หรือไปต่อเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สู้ต่อไปอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค ได้อยู่นะ อันนี้เป็นห้องของมันนี่มันนี่เหรอ นิกสเตอร์น่าจะชอบแนวแบบ คนรวยหรือ money money นะคะ เพราะว่ามีทั้งเงินแล้วก็ มีถุงเงินถุงทองด้วยนะคะ โอ้ ช้าจังเลยไอ้สีเขียวเนี่ย ปกติจะเร็ว นะคะ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บโอเค มีไอเทมขายเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ใครไหวก็ซื้ออุดหนุนเขาได้นะคะเด็กๆสนับสนุนRoblox ช่วยเขาต่อไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมสนับสนุนคุณแม่ด้วยเด้อ โอเค ด่านนี้แม่ว่ายากสุดแล้วแหละ เพราะว่าไออันนี้มันเยอะไปหน่อยนะคะ โอ้ ยากเหมือนกันว่าอะไรข้างหน้าน่ะ ไอเทมของแพงอย่างนั้นน่ะเหรอ มีไอเทมแพงๆเยอะแยะไปหมดเลย รอดแล้วนะคะ อันนี้น่าจะเป็นหมวกแพงนะคะ แม่ว่าแบบนั้น โอ้น่าจะเป็นไอเทมแจก แล้วก็ไอเทมแพงนะคะ อันนี้แม่ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ น่าจะเป็นหมวกเหมือนกันนะคะ ออกจากห้องของมิสเตอร์ดีกว่า โอเค congratulations replay the game Congratulation แปลว่า อะไรนะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ congratulation นะคะ replay the game เราจะเล่นเกมอีกรอบหรือเปล่า อ๋อไม่นะคะ คนนี้บอกว่า wow we did it well done นะคะ แปลว่า โอ้ย เธอทำมันได้แล้วนะ พวกเราทำมันได้นะคะ we did it นะคะ แปลว่าพวกเราทำมันได้นะคะ well done แปลว่าเสร็จแล้วจบแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเค ความสนุกก็ประมาณนี้นะคะ โอ้มีเดี๋ยวนะ เอ๊ะ มีมงกุฎให้ฟรีด้วยเหรอ ว้าว สวยจังเลย แล้วก็เราสามารถ น่าจะ mod ได้หรือเปล่าเนี่ย เราสามารถเป็น mod เป็น Youtuber ชื่อดังได้นะคะ เห็นไหม เราสามารถ mod เป็นใครก็ได้นะคะ ที่อยู่ในด่านนี้นะคะ สวยมากเลย อุ้ยแม่ก็อยากแต่งแบบนี้เหมือนกันนะเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ นี่ไง แม่สามารถเอาชุดคนนี้ได้ด้วยเหรอ อ้าว อันนี้คืออะไรอะฟลามิงโก อ๋อ มันให้เสียเงินนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ อ๋อ แล้วก็มีบ้านลมด้วย บ้านลมไปไหนเนี่ย โอเค ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง อย่าลืมคอมเมนต์น่ารักน่ารักด้วยนะคะ คลิปหน้าแม่จะเล่นเกมอะไรฝากกดติดตามช่อง GamexCaster ด้วยนะ รักเด็กๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ เย้